สวัสดีค่ะทุกๆท่าน มารับชมแนวทางกันนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ ของสูตรแบบนี้หวยสัญจรนะคะ วิ่งบนหกวิ่งล่างสองนะคะทุกท่าน ตามต่อเด่นล่างนะคะแอดแสงเดือนนะคะ ทุกท่านมาแล้วนะคะศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์อ่าศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้านะคะหก แปด หก เก้า ศูนย์ เจ็ดนะคะของข้อมูลล่างนะคะของแอดแสงเดือนนะคะทุกท่าน มาดูอาม่าให้ลาบกันบ้างนะคะ หกและแปดนะคะหก เจ็ด หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หกนะคะทุกท่านห้า หก เจ็ดนะคะล็อกหนึ่งอีกล็อกหนึ่งก็สอง แปดนะคะสอง เจ็ด สอง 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 ห้า สอง สี่ สอง หกนะคะ อ่าก็ มีห้า สอง เจ็ดนะคะทุกท่านของอาม่าให้ลาบนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของอาจารย์โอกันบ้างนะคะอาจารย์โอนี่เลขเด่นเขาจะแม่นมากนะคะหนึ่งทคหกแปดวิ่งรูดบนล่างนะคะสี่ สี่ หก หกนะคะทุกท่าน สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปดนะคะหก ศูนย์ หก สอง หก ห้า หก แปดนะคะทุกท่าน เก็บไปพิจารณาเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูสูตรแบบนี้นะคะทุกท่าน กลับตัวด้วยนะคะสอง หก สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้านะคะทุกท่านตามนี้นะคะสูตรแบบนี้นะคะทุกท่านหนึ่งทคหกแปดนะคะ มาดูเจ้านี้กันนะคะทุกท่านวิ่งนะคะเลขวิ่งนะคะมา สองตัวมาตัวนะคะงวดนี้เด่นหนึ่งและสองนะคะทุกท่าน สำหรับของ @หมิดนะคะหนึ่งทคหกแปด สี่ สอง สี่ สี่ สาม สอง สาม สี่นะคะทุกท่านแนวทางเท่านั้นนะคะหนึ่งทคหกแปดนะคะทุกท่าน ล่างยายผานะคะเด่นห้านะคะสุดแบบนี้นะคะเจ้าทองนำโชคนะคะลูกลักนะคะห้า สอง สอง ห้า ห้า สาม สาม ห้านะคะทุกท่าน ของยายผานะคะทุกท่าน มาดูแม่นมากขั้นเทพนะคะทุกท่านหนึ่งทคหกแปดนะคะเด็ดสาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะรูปแบบนี้นะคะทุกท่าน มาดูเลขกำลังวันของแอดทะเลใจกันบ้างนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะคะสอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้านะคะมีสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้านะคะก็มีหก เจ็ด หก เก้าและเจ็ด เก้าด้วยนะคะหนึ่งทคหกแปดนะคะทุกท่านอันนี้แนวทางของเลขกำลังวันจันทร์นะคะของแอดทะเลใจนะคะทุกท่าน แอดนาลงไปแล้วนะคะขออภัยด้วย มาดูท่านนี้กันนะคะไปต่องวดที่แล้วเข้าสี่ ห้านะคะงวดนี้หก สอง หก สี่ สอง สี่เท่านั้นนะคะหก สอง หก สี่ สอง สี่นะคะทุกท่านเหนือใต้นะคะทุกท่าน มาดูของเกสินะคะเกสิบอกเด่นหกนะคะทุกท่านงวดนี้นะคะ ตามต่ออะของ รวยบนนะคะของเอกเมืองย่านะคะทุกท่านสองสี่ห้าหกแปดนะคะงวดนี้นะคะหนึ่งทคหกแปดสองสี่ห้าหกแปดนะคะทุกท่าน มา ตามต่อของกลอยใจนะคะเด่นออกมาแล้วแปดและห้านะคะมาตัวนะคะข้อมูลล่างนะคะทุกท่านแปดและห้ามาตัวนะคะของกลอยใจนะคะทุกท่าน มาดูเสือตกถังชุดนี้นะคะแอดยังไม่ได้ลงให้นะคะก็ได้มานานแล้วนะคะ สองและเจ็ดนะคะเด่นหนึ่งทคหกแปดนะคะทุกท่าน เจ็ดสองหกเจ็ดสองแปดนะคะเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองศูนย์นะคะตัวรองก็สองเจ็ดสี่สองเจ็ดสามสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดนะคะกลมให้ที่สองหกสองแปดสองหนึ่งสองศูนย์นะคะเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะอ่าเบิ้ลก็สองสองเจ็ดเจ็ดนะคะทุกท่านเสือตกถังรูปแบบนี้นะคะทุกท่าน มาดู ของ แอดท่านนี้นะคะทุกท่านเด่นสองและศูนย์นะคะสองสามสองสี่สองหกสองศูนย์หกสี่นะคะสามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สี่สามหกสามนะคะ สามสองสี่สามหกสี่ศูนย์สี่สามนะคะศูนย์หกสามด้วยนะคะทุกท่าน ของแอดท่านนี้นะคะทุกท่าน มาดูดับกันบ้างนะคะ ดับนะคะผ่านนะคะทุกท่านงวดนี้นะคะดับล่างสี่หก ห้าห้าหกสี่เจ็ดสามแปดสองเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าสองแปดสามเจ็ดนะคะอันนี้ดับล่างนะคะทุกท่าน มาดูดับบนกันบ้างนะคะทุกท่าน ดับบนนะคะงวดที่แล้วผ่านนะคะสี่ห้านะคะไม่มีนะคะข้อมูลบน งวดนี้ก็ห้าแปดหกหนึ่งเจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหกสองเก้าสามสองสี่ห้านะคะทุกท่านหนึ่งทคหกแปดนี้นะคะดับบนนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมและกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ